ครับ ก็สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกท่านครับ มื้อนี้ก็ สวัสดีปีใหม่ทุกท่านครับ ขอให้มีความสุขทุกท่านครับ ปีใหม่แล้วให้พอแต่ความสุขทุกข์โพยภัยอย่าสมีมาต้องให้เงินทองไหลล้นเกินคนสู่สุอยาง ยามมันไปขายขายรวยล้นลื่นคนครับ สาธุ มื้อนี้ก็มื้อดีครับ ก็เลยทำการเปิดร้าน เอาฤกษ์เอาชัยครับ ขอโชคขอลาภ เปิดเงินเปิดทองเปิดความสำเร็จเปิดความร่ำรวยครับมื้อนี้ งานกะเข้าเข้าหลาย นี่ครับ กวางเต็มเลย เพิ่นว่าเริ่มต้นดีมีชัยไปกว่าครึ่งว่าซั่นครับ กะ ส่วนทางด้านวัดกะ มื้อนี้เป็น งานฉลองศาลา มื้อที่สามครับ ที่สามของวันที่สอง มกราคมสองห้าหกแปดครับ กะ ฝากเชิญชวน พี่น้อง ท่านที่กำลังรับชมวิดีโอนี้ครับ ผ่าน โซเชียล เชิญชวน พี่น้อง <coughs> มาร่วมทำบุญครับ ฉลองศาลาการประเรียนวัดบ้านสิงไคครับ สิงไคน้ำใจดีมากมีเหตุธรรมชาติ หลวงปู่สังฆราชศักดิ์สิทธิ์คุ้มไผ่ แลวิไลอุโบสถงดงามล้ำวัฒนธรรมดีสตรีสวยครับ เชิญชวนครับ มาร่วมทำบุญกับ ทางวัดบ้านสิงไคเฮาครับ มากราบขอพรครับ ทำบุญงานฉลองศาลา เป็นบ้านสิงไคครับ เป็นดินแดนที่ประดิษฐาน หลวงปู่สังฆราชองค์ศักดิ์สิทธิ์ครับ ดินแดนดังวันที่หนึ่ง สิงไคครับ สำหรับมื้อนี้กับวันที่สองครับหวยออก ท่านใดที่ยังบ่ทันมีเลข ซื้อ เชิญชวนครับ มาขอพรทำบุญกับทางวัดบ้านสิงไคขอพร เทพดาฟ้าดิน แล้วก็ยังเป็นที่ประดิษฐานของ ท้าวเวสสุวรรณ ปราบมารบันดาลโชคครับ สององค์ตั้งอยู่หน้าศาลาการประเรียนครับ ขอโชคขอลาภขอความสำเร็จขอความร่ำรวย เปิดเงินเปิดทองครับ เชิญชวนพี่น้อง มาสิงไคบ่มีผิดหวังกับดินแดนแห่งความมั่งคั่งแห่งความร่ำรวย ดินแดนรางวัลที่หนึ่งครับ ใครอยากถูกรางวัลที่หนึ่งก็ มื้อนี้ครับฤกษ์งามยามดี ตามหลัก เป็นวันดีครับหวยออกอีกต่างหากครับมื้อนี้ฟ้าวมาพี่น้องเชิญชวน ไผ บ่ทันมีโปรแกรมสิไปไสเชิญชวนครับ มาทำบุญร่วมฉลองศาลาการประเรียน ขอโชคขอลาภขอพร ท้าวเวสสุวรรณปราบมารบันดาลโชค ซึ่งประดิษฐ์ยุตฐานอยู่ณ ศาลาการประเรียนหลังใหม่ครับ แล้วก็ร่วมกับ หลวงปู่สังฆราช องค์ศักดิ์สิทธิ์ คุ้มภัย แลวิไลอุโบสถงดงามล้ำวัฒนธรรมดีสตรีสวย เชิญชวนครับพี่น้องทุกท่าน
อนุโมทนาบุญกับคุณไพวัน
ยังทันครับออกบ้านตอนนี้ยังทัน ยังมีโอกาสครับ รางวัลที่หนึ่งรอท่านอยู่บ่ายสองโมง บ่ายสี่โมง เชิญชวนครับเชิญชวนทุกท่านด้วยครับสวัสดีครับ